Audio Jungle. Audio Jungle.
อ้าวทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังหาข้อมูลที่คุยกับอาจารย์เมื่อวานนะคะพอดีหนูอยากรู้ว่านวัตกรรมมีกี่ประเภทนะคะอาจารย์
อ๋อ ได้เลยแล้วเจออะไรบ้างยังครับ
ยังไม่เจอเลยค่ะอาจารย์
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องนวัตกรรมให้เราเข้าใจให้มันมากขึ้นกว่านี้เนาะ
ค่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราคุยกันเลย
Audio Jungle.
ครับผมก็เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องประเภทของนวัตกรรมทางการศึกษานะฮะคือนวัตกรรมทางการศึกษาเนี่ยมันสามารถแบ่งได้ตามคุณลักษณะ ของ นวัตกรรมนั้นๆเช่น เรื่องของเครื่องมือวัสดุและวิธีการนะครับนักการศึกษาเนี่ยก็จะเป็นผู้นำ เรื่องของการทำนวัตกรรมในการไปใช้ตามบทบาทและหน้าที่ที่นักการศึกษาเป็นผู้รับผิดชอบนะครับก็จะมีอยู่2ส่วนนะฮะได้แก่ นวัตกรรมสำหรับผู้บริหารสถานศึกษาผู้สนับสนุนการเรียนการสอนและศึกษานิเทศนะครับโดยที่เราจะแบ่งได้คือนวัตกรรมสำหรับ หลักสูตรนะฮะซึ่งเป็นนวัตกรรมที่ช่วยในการจัดการเรียนรู้นะครับที่สอดคล้องกับบริบทของสภาพของชุมชนในการจัดการหลักสูตรเพื่อให้สอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจสังคมเทคโนโลยีโดยสามารถแบ่งได้หลายประเภทนะครับก็คือเรื่องของการออกแบบ บูรณาการหลักสูตรกลับไปใช้ในสถานศึกษาหรือการบูรณาการหลักสูตรในชีวิตประจำวันนะครับมีหน้าที่ก็คือรวบรวมแล้วก็เรียบเรียงนะครับประสบการณ์ต่างๆเพื่อพัฒนาวิธีการในการจัดการหลักสูตร ถ้าเกิดเรายังนึกไม่ออกนะฮะก็นึกถึงหลักสูตรท้องถิ่นนะที่สอดคล้องกับบริบทชุมชนต่างๆของสังคมนั้นๆนะฮะหรือว่าหลักสูตรฝึกอบรมนะเราก็เรียกตรงนี้ว่าเป็นนวัตกรรมทางด้านหลักสูตรเมื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะนี่คือนวัตกรรมของการจัดการเรื่องของหลักสูตรนะฮะส่วนที่2ก็จะเป็นนวัตกรรมของการด้านการประเมินผล นักการศึกษาเราก็จะมีนักการประเมินผลด้วยนะครับซึ่งนักการประเมินผลเนี่ยก็จะคิดนวัตกรรมในการประเมินผล ต่างๆในการจัดการศึกษาเพราะว่าเราจัดการศึกษาเนี่ยเราไม่สามารถประเมินเฉพาะได้แค่ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนอย่างเดียวเราอาจจะประเมินในส่วนอื่นๆด้วยก็ได้นะครับฉะนั้นนวัตกรรมการประเมินผลเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของตัวแปรต่างๆความเที่ยงตรงของเครื่องมือประสิทธิภาพความเชื่อมั่นซึ่งเป็นเรื่องของการสร้างแบบทดสอบต่างๆนั่นเองนะก็นวัตกรรมตรงนี้ก็คือเป็น ผู้คิดเรื่องของการประเมินผลนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบบทดสอบแบบประเมินทัศนคติ ความรู้ทักษะกระบวนการต่างๆ หรือแม้แต่กระบวนการสำรวจเอกสารต่างๆ เราก็นับว่าเป็นนวัตกรรมทางด้านของการใช้นวัตกรรมด้านการประเมินผลนะโดยพัฒนาออกมาในรูปแบบของการเป็นเกณฑ์ในการประเมิน เช่นพวกพฤติกรรม เกณฑ์ในการประเมินผลผลิตภัณฑ์ต่างๆ พวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรมสำหรับการประเมินนะส่วนนวัตกรรมตัวที่ 3สำหรับสายสนับสนุนและสายบริหารนะก็คือนวัตกรรมเรื่องของการบริหารจัดการนะซึ่งผู้ที่ใช้นวัตกรรมพวกนี้ก็จะอาจจะเป็นท่านผอ.ผู้บริหารสถานศึกษาต่างๆ โดยการใช้นวัตกรรมต่างๆ ในการจัดการศึกษา เพื่อตัดสินใจ ในการที่จะเลือกหรือรับต่างๆ ในหน่วยงานทางการศึกษานั้นๆ ทั้งนี้เนี่ยนะครับผู้บริหารนะฮะก็จะคำนึงถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของบริบททางการศึกษา คือเรามองในมุมที่มันกว้างขึ้นนะสอดคล้องกับบริบทของครูผู้เรียนสถานศึกษาต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง ดังนั้นนวัตกรรมทางการศึกษาจึงนำมาใช้ในด้านการบริหารสถานศึกษาสำรวจสภาพการเรียนการสอนต่างๆ ที่พัฒนาออกมาในรูปแบบของแนวทาง แผนนโยบายในการจัดการศึกษา นะเราก็คงพอเข้าใจเรื่องของนวัตกรรมสำหรับเราเรียกว่าสายบริหารนะฮะส่วนสายการสอนละฮะสายการสอนก็คือเป็นนวัตกรรมสำหรับครู นวัตกรรมสำหรับครูก็จะมีอยู่3ส่วนนะฮะก็คือนวัตกรรมด้านเครื่องมือ นวัตกรรมด้านสื่อ และก็นวัตกรรมด้านวิธีการนะครับนวัตกรรมสำหรับครูหรือว่านวัตกรรมสำหรับผู้สอนนะในด้านเครื่องมือก็คือเครื่องที่ใช้ในการสอนต่างๆนะซึ่งในอดีตเนี่ยนะฮะนักพัฒนานวัตกรรมเนี่ยจะพัฒนาตรงนี้เยอะมากเพราะว่าประเทศเรายังขาดแคลนเรื่องเครื่องมือ เราก็จะพัฒนาเรื่องเครื่องมือเรื่องวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนการสอนก็เราเรียกมันว่าเครื่องช่วยสอนต่างๆนะโดยแนวคิดในการพัฒนาเครื่องช่วยสอนเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือหลัก ในการพัฒนาการสอนโดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนเนี่ยนะฮะ ได้พัฒนานวัตกรรมตามรูปแบบทางนี้เราก็จะเรียกเขาว่าอุปกรณ์ทางการศึกษานะแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ค่อยนิยมแล้วนะพวกเครื่องมือต่างๆในการสอน นะนี่ก็คือเป็นเบื้องต้นในอดีตนะฮะพอในยุคกลางนั่นก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรมด้านสื่อ ซึ่งก็ยังใช้จนถึงปัจจุบันนี้นะนวัตกรรมด้านสื่อเนี่ยเป็นนวัตกรรมที่ได้รับการพัฒนาและมีการวิจัยมาตลอดระยะเวลา 20 กว่าปีที่ผ่านมานะเราเรียกตรงนี้ว่านวัตกรรมร่วมสมัยนะฮะฉะนั้นเนี่ยนะฮะผู้ที่พัฒนานวัตกรรมตรงนี้ก็คือเราเรียกมันว่าการพัฒนาสื่อการสอน พอเราพูดถึงนวัตกรรมส่วนใหญ่คนจะเข้าใจเรื่องนี้เป็นเรื่องหลักนะฮะโดยสื่อการสอนจะช่วยให้มีการพัฒนาและมีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆอย่างต่อเนื่อง ก็กล่าวได้ว่าคนที่ทำวิจัยในปัจจุบันก็จะพัฒนาสื่อตรงนี้มาใช้ในการสอน ซึ่งนวัตกรรมต่างๆในการใช้สื่อในการสอนก็มันจะมีอยู่2ประเภทหลักๆนะฮะก็คือสื่อสิ่งพิมพ์กับสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะฮะผมจะอธิบายให้เราฟัง ในอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งสื่อในอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าสื่อที่เราจะมาใช้เนี่ยปัจจุบันก็มีตั้งแต่หนังสือจนถึงแอปพลิเคชันต่างๆที่จะใช้นะฮะก็จะมีเรื่องของสื่อเราจะเรียกว่านวัตกรรมพื้นฐานกับนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีนะอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมจะขยายความนะครับ ส่วนนวัตกรรมตัวที่ 3สำหรับผู้สอนนะก็คือนวัตกรรมด้านวิธีการนะฮะนวัตกรรมตรงนี้ก็คือเรื่องของการพัฒนานวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับกลยุทธ์ วิธีสอนกลวิธีหรือนโยบายในการศึกษานะที่สามารถตอบสนองการเรียนรู้ของผู้เรียนที่มี รูปแบบการเรียนรู้ที่หลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้รายบุคคลการเรียนรู้แบบผู้เรียนมีศูนย์กลางการเรียนรู้แบบการมีส่วนร่วมในชั้นเรียนนะพวกนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบต่างๆนะไอ้รูปแบบต่างๆนี้ก็ประกอบไปด้วยวิธีสอน นะโดยก็จะแบ่งนวัตกรรมของการเรียนการสอนในตามมิติทางการศึกษาหรือว่าเป้าหมายในการเรียนรู้ที่เราเคยคุยกันไปแล้วนะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมนวัตกรรมอีกทีหนึ่ง นวัตกรรมวิธีการนี้จะควบคุมนวัตกรรมของสื่ออีกทีหนึ่งเช่นเราใช้วิธีสอนแบบนี้จะใช้สื่อประมาณไหนที่จะสอดคล้องกับนวัตกรรมการสอนนะฮะเช่นนะฮะกลยุทธ์ในการจัดการเรียนการสอนผ่านวิธีสอนต่างๆรูปแบบแบบจำลองกระบวนการเรียนการสอนการนิเทศการบริหารจัดการ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวหลักในการควบคุมสื่ออีกครั้งหนึ่ง
อาจารย์คะแล้วนวัตกรรมด้านสื่อการสอนนี้มันมีกี่ประเภทอะคะ
อ๋อครับ นวัตกรรมด้านสื่อการสอนก็จริงๆก็จะแบ่งได้2ประเภทนะครับก็คือนวัตกรรมด้านสื่อสิ่งพิมพ์นะกับนวัตกรรมด้านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ
อ๋อแล้วนวัตกรรมด้านสื่อสิ่งพิมพ์ล่ะคะอาจารย์มีคุณลักษณะยังไงบ้าง
จริงๆนวัตกรรมด้านสื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยนะมันเป็นสื่อพื้นฐานที่เราใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันฉะนั้นมันก็จะแบ่งประเภทหลักๆง่ายๆก็คือเป็นสื่อที่เป็นสื่อสิ่งพิมพ์ก็คือนิตยสารแผ่นพับจุลสารนะฮะใบปลิวโปสเตอร์อะไรเงี้ยพวก
อืม อืม
สื่อพวกนี้จะเป็นสื่อที่มีความคงทนถาวรแล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟฟ้ามันสามารถที่จะพกไปไหนก็ได้นะฮะก็จะมีข้อจำกัดก็คือสื่อตรงเนี้ยมันก็จะมีข้อจำกัดสำหรับผู้ที่อ่านหนังสือไม่ได้นะฮะหรือว่าผู้ที่ชอบเรียนรู้จากการฟัง อะไรต่างๆพวกนี้นะครับฉะนั้นมันก็จะล้าสมัยได้เร็วพอสมควรเพราะว่ามันเป็นกระบวนการที่ต้องเตรียมพิมพ์มันก็จะไม่สามารถที่จะโพสต์ขึ้นไปได้เลยเหมือนในสื่อปัจจุบันนะฮะฉะนั้น
ค่ะ
การเตรียมสิ่งพิมพ์สำหรับการศึกษาก็จะต้องมีแผนนะฮะที่รัดกุมพอสมควรนะฮะซึ่งแผนในการเตรียมเนี่ยคือต้องอาศัยเรื่องของวัตถุประสงค์ นะต้องเข้าใจเรื่องวัตถุประสงค์การเรียนรู้ผู้อ่านนะฮะหรือแม้แต่เรื่องของสื่อที่เป็นในเรื่องของรูปแบบหรือ
อืม
format ต่างๆเพราะว่ามันต้องเตรียมข้อมูลก่อนที่จะไปส่งพิมพ์นะฮะนั้นก็จะต้องมีวิธีที่จะต้องดูแลมันเยอะหน่อยนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นวัตถุประสงค์ในการที่จะทำสื่อสิ่งพิมพ์ก็ต้องกำหนดก่อนว่าเอ๊ะใครเป็นคนอ่านนะเรื่องนี้เนื้อหาต่างๆเป็นยังไงกำหนดวัตถุประสงค์ให้ชัดเจนว่าจะทำยังไงได้แล้วก็ไปให้ผู้ที่มีอำนาจในการตัดสินใจเช่นผู้บริหารสถานศึกษาต่างๆเป็นผู้ที่จะตัดสินใจว่าสื่อสิ่งพิมพ์นี้จะเหมาะสมแบบไหนนะฮะส่วนที่2จึงเป็นตัวผู้อ่านจริงๆตัวผู้อ่านเนี่ยเราก็ต้องคำนึงถึงเป็นลำดับแรกๆเลยก็คือผู้ที่จะเรียนด้วยสื่อสิ่งพิมพ์ของเรา ว่าเขามีรูปแบบการเรียนรู้แบบไหนเนื้อหาแบบไหนจึงจะเป็นเนื้อหาที่ผู้เรียนสนใจเราจะลำดับเนื้อหายังไงนะฮะฉะนั้นบางคนเนี่ยในการอ่านหนังสือเขาอาจจะไม่ซาบซึ้งในเนื้อหาเท่าสื่อประเภทอื่นๆแต่ว่าสื่อที่เป็น สื่อสิ่งพิมพ์เนี่ยจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจเนื้อหาและสามารถกลับมาทบทวนได้ง่ายนะครับดังนั้นลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้สามารถที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยเข้าใจในเรื่องของสื่อได้เป็นอย่างดีเพราะกลับมาอ่านหนังสือได้นะครับส่วนที่3ก็จะเป็นเรื่องของ format เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องคำนึงถึงเพราะว่าผู้เรียน อายุน้อยก็อาจจะชอบหนังสือที่เป็นการ์ตูนเยอะสีสันเยอะผู้เรียนอายุเยอะก็อาจจะชอบหนังสือตัวหนังสือเยอะๆแต่จะมีเรื่องของขนาดของรูปเล่มวิธีการเปิดอะไรต่างๆกระดาษอะไรต่างๆพวกนี้ก็เป็นสิ่งที่จะต้องเข้าใจนะผู้สอนก็จำเป็นจะต้องเตรียมเรื่องต่างๆนี้คือศึกษาคุณลักษณะทางจิตวิทยาของผู้เรียนพอสมควรนะจะทำให้เข้าใจว่ารูปแบบในการวางระบบของสื่อสิ่งพิมพ์นั้นมันจะเป็นแบบไหนนะนี่ก็เป็นกระบวนการของสื่อสิ่งพิมพ์ที่ต้องคำนึงถึง
อืมหนูเริ่มเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์แล้วอย่างหนึ่งอย่างสื่ออิเล็กทรอนิกส์อะค่ะอาจารย์ก็ที่หนูใช้ก็จะมี Facebook แล้วก็ e-learning อะค่ะนอกจากนั้นมันมีอะไรอีกไหมคะอาจารย์
สื่อสิ่งพิมพ์นี่ มันเป็นสื่อที่จะช่วยให้เกิดการเรียนรู้ในระดับหนึ่งแล้ว
ค่ะ
พอสื่ออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็จะเป็นสื่อที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลได้อีกรูปแบบหนึ่งอย่างที่หนูบอกอย่างหนูวัยของเราเนี่ยเราก็จะชอบเรื่องของ เครือข่ายสังคมออนไลน์เนี่ยผมอธิบายให้หนูเข้าใจนะมันก็จะมีสื่อ
ค่ะ
อิเล็กทรอนิกส์ประเภทอื่นๆนะฮะที่เป็นสื่อดั้งเดิมเหมือนกันเช่นสื่อวิทยุกระจายเสียงสื่อวิทยุโทรทัศน์สื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆพวกนี้ก็จะช่วยนะฮะก็จะมีสื่อคอมพิวเตอร์ช่วยสอนนะฮะสื่อมัลติมีเดียสำหรับการศึกษาต่างๆพวกนี้นะฮะหรือแม้แต่หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ที่เราเรียกเขาเล่นๆว่า e-book นะฮะหรือว่า e-learning การเรียนการสอนบนเว็บต่างๆพวกนี้นะฮะที่เมื่อกี้เราพูดมาเรื่องคือเครือข่ายสังคมออนไลน์นะก็จะเป็นโอ้โหเป็นเครื่องมือสื่อสารต่างๆที่เยอะมากที่จะมาช่วยให้เกิดการเรียนรู้ได้ดีมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเทคโนโลยีเว็บ 2.0 3.0 เนี่ยนะก็จะมีบทบาทแล้วก็มีอิทธิพลสำหรับการสื่อสารในปัจจุบันใช่ไหมฮะการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็จะมีข้อดี มันก็สามารถที่จะสื่อสารได้อย่างรวดเร็วเราก็จะถามข้อมูลจากคนภายนอกได้หลากหลายกว่าก็คือพูดง่ายๆก็คือมันจะมีปฏิสัมพันธ์มากกว่านักการศึกษาในยุคปัจจุบันก็จึงใช้ช่องทางนี้ ในการที่จะพัฒนาสื่ออิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาเข้ามาช่วยได้ ดังนั้นเกิดพูดโดยสรุปก็คือเราเป็นผู้สอนหรือว่าเราเป็นผู้นักออกแบบสื่อเราก็ต้องคำนึงถึงเป้าหมายของการเรียนรู้เป็นสำคัญใช่ไหมฮะแล้วก็ดูว่าผู้เรียนเนี่ยชอบสื่อประเภทไหนตัวเราเองเรามีต้นทุนยังไงที่จะพัฒนาสื่อประเภทนั้นให้สอดคล้องกับสิ่งที่เราต้องการที่จะให้เกิดแล้วเราก็จึงเลือกใช้สื่ออย่าง หลากหลายแล้วก็ยืดหยุ่นสอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอน ครับจากเมื่อกี้ที่ผมได้สรุปเรื่องของนวัตกรรมทางการศึกษาที่แบ่งเป็นแต่ละประเภทของนวัตกรรมไปนะครับก็จะมีข้อควรคำนึงถึงในการพัฒนานวัตกรรมต่างๆนะครับก็จะสามารถอธิบายได้ดังนี้นะครับผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน นวัตกรรมเป็นสิ่งที่ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนื่องจากนวัตกรรมผ่านกระบวนการวิเคราะห์สังเคราะห์เนื้อหาจากกระบวนการต่างๆจึงช่วยให้ผู้เรียนเกิดความเข้าใจในเนื้อหาที่ซับซ้อนได้เป็นอย่างดี นวัตกรรมประเภทสื่อ การสอนจะช่วยให้เกิดการเร้าความสนใจกับผู้เรียนทำให้ผู้เรียนเรียนได้อย่างไม่น่าเบื่อ และสอดแทรกกิจกรรมต่างๆ จะส่งผลให้ผู้เรียนมีการเรียนรู้แบบร่วมมือและเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข นวัตกรรมจะช่วยสร้างความเข้าใจระหว่างผู้สอนและผู้เรียน ผู้เรียนและผู้เรียน เนื่องจากการพัฒนานวัตกรรมอยู่บนพื้นฐานของกระบวนการวิจัย นวัตกรรมจะช่วยในการสร้างเสริมประสบการณ์การเรียนรู้ในด้านอื่นๆ เช่น ทักษะการคิด ทักษะชีวิต พฤติกรรม จิตพิสัย นอกเหนือจากนี้ยังช่วยต่อยอดการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดี นวัตกรรมจะช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่าย เนื่องจากมีกระบวนการพัฒนาที่สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษาต่างๆ ทำให้มีแนวทางในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามความต้องการของสถานศึกษา ส่วนผลที่เกิดขึ้นกับผู้สอน นวัตกรรมจะช่วยลดภาระในการสอน เนื่องจากนวัตกรรมมีความเป็นรูปธรรมสูง จะช่วยให้ผู้สอนสามารถอธิบายเรื่องราวที่ซับซ้อนทำให้ผู้เรียนเข้าใจได้ง่าย และมีแผนในการเตรียมการสอนที่ผ่านกระบวนการพัฒนาอย่างเป็นระบบ ซึ่งจะเป็นแนวทางที่ดีให้กับผู้สอน นวัตกรรมจะสร้างแรงจูงใจในการสอน เนื่องจากนวัตกรรมเป็นสิ่งที่ไม่หยุดนิ่ง สร้างความท้าทายในการจัดการเรียนการสอนให้กับผู้สอนและผู้เรียน ที่จะเรียนรู้ในการพัฒนานวัตกรรมนั้นๆไปพร้อมกัน นอกเหนือจากนี้ นวัตกรรมยังทำให้ทราบความต้องการของผู้เรียน เนื่องจากกระบวนการในการพัฒนานวัตกรรมนั้น มีกระบวนการประเมินผลที่หลากหลาย ผู้สอนจะสามารถปรับเปลี่ยน ให้นวัตกรรมนั้นมีความสอดคล้องกับผู้เรียนได้อย่างสม่ำเสมอ นอกเหนือจากนี้ยังทำให้ผู้สอนได้ทราบถึงปัญหาในการเรียนการสอนในการออกแบบสื่อต่างๆทำให้ผู้สอนมีความมั่นใจในการพัฒนานวัตกรรมอย่างมีเหตุมีผล ดังนั้น นวัตกรรมจะช่วยให้เกิดแนวทางในการพัฒนาองค์ความรู้ อย่างต่อยอดในเรื่องของต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม นวัตกรรมที่ดีจะสามารถขยายผลในการใช้งานกับผู้อื่น และเป็นตัวแทนสำหรับผู้พัฒนานวัตกรรมต่อไปในอนาคต ช่วยให้เกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้นต่อไป สำหรับผลที่เกิดขึ้นสำหรับสถานศึกษา สถานศึกษาก็จะได้นวัตกรรมที่มีประสิทธิภาพ เนื่องจากกระบวนการผลิต มีขั้นตอน มีการตรวจสอบอย่างชัดเจนและถูกต้อง สามารถนำไปใช้ได้เป็นอย่างดี นวัตกรรมจะช่วยให้ทราบปัญหาแนวทางและการแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้ นอกเหนือจากนี้ยังเป็นแนวทางในการพัฒนานวัตกรรมในรูปแบบอื่น ๆ หรือการพัฒนาผลการเรียนรู้ตามเป้าหมายที่สถานศึกษาได้กำหนดไว้เป็นต้น ครับ สามารถสรุปได้ว่านวัตกรรมจะแบ่งไปเป็นในลักษณะของคุณลักษณะของเครื่องมือ สื่อและวิธีการนะครับ โดยที่จะพิจารณาจากนวัตกรรมสำหรับผู้บริหารสถานศึกษา และนวัตกรรมสำหรับผู้สอนนะครับ นอกเหนือจากนี้เราก็ควรจะพิจารณาถึงผลที่เกิดขึ้นในการจัดการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นผลที่เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผลที่เกิดขึ้นกับผู้สอน และผลที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษา เราก็จะสามารถพัฒนานวัตกรรมได้อย่างสอดคล้องกับกระบวนการในการจัดการศึกษาตามแผน และนโยบายในการศึกษาได้ดีมากยิ่งขึ้น